โอ้ ได้รับหยังเนาะ บ่ได้จักบาท
สวัสดีครับ พบกับบ่าวหนุ่มนะครับ นี่คือทีมงานครับ ทีมงาน
ทีมงานไผล่ะ
ฮะ บ่เด้ ฮะ มีแนวเฮ็ดอยู่
เพิ่นสิลงติ๊กต็อกเนาะ
โอ้ย คือผู้ใดวะอันนี้
มาเด้อครับ ต้มน้ำ กินมาม่า
เอา เอา
เงินเดือนออกต้องกินมาม่า
เออ
นั่นแล้วบ่ยังเนาะ
เอาเงินไปใส่บ่เงินน่ะ
โอ้ย ก็ไปกับ
ไปนำ
เจ็ดนั่นแหล้ว กับบักสองซาวแหละครับ
ฮะ
โอ้ย ก็สิจำรหัสจากอันจำหมายเลขบัญชีได้เหรอ
ส่วนมากมันสิไปนำอันงวดบางหนึ่งนั่นล่ะ หลาย
ทีมงานทุนสร้าง ทีมงานทุนสร้าง ชื่อหยังครับ นี่ชื่อหยังครับ
โดนัทครับ
ฮะ
โดนัทครับ
โดนัท ป๊าด ชื่อกับหน้าตาเนี่ยมันคือกันเลยครับเนี่ย
ผิดกันแล้วครับ
ดึกจักบาท
โอ้ เบียร์เลยสิเซาเย็นก่อน เขาเรียกว่าจุด จุดชนวนก่อน
ประมาณทุ่มไม่สิแยกจากกัน
ซูซูกิ ฮะ อันนี้เฮาเฮ็ดเอาตัว
โอ้ ซื้อสติ๊กเกอร์คลิกมาใส่
เออ เฮามาพ่นสีเอาไปดิเนี่ย
สเต็ปแต่นี่
บอนสกายได้
สกายได้
นี่คือทีมงานโรงเหล็ก มานั่งเฮ็ดหยังนี่
มานั่งเซาเมียครับ เซาเมียก่อนสิเมียบ้านจักหน่อย
จักทุ่มนี่ละติ
ครับ จักทุ่มครึ่งนี่ล่ะ สิเมียแล้วล่ะครับ ก็บ่ได้อยู่โดนปานนั้นดอก
แม่นบ่ล่ะ เหล้าเข้าปากแล้วมันสิเป็นจังซั่นบ่
เฮาบ่แม่นสิงคาราโอเกะเด้ เมาแล้วหาหม่องนอนอย่างเดียวเด้อเฮา
มอไซค์นอนหั่น
บ่ล่ะ หมุนกลับบ้าน หมุนกลับบ้าน
เฮ้ย มื้อนั้นคือนอนห้องก่อนอยู่เนาะ
บ่ ก็อยู่สองคนเนาะ เรื่องมันหนาว
จบคลิป จบคลิป
จบคลิปครับ เหล้าขาวเอ็มร้อย ของสอบผู้สาว สิเบิ่ง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ
เอา เอา
สิกินอ้างหน้าเด้
เออ
ลิขสิทธิ์บ่เนี่ย
บ่มี บ่มี ลิขสิทธิ์บ่มี อี๋ แซ่บหลาย
โอ้ย